สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องวิธีการแก้ปัญหานะคะ ต่อเนื่องจากหัวข้อที่เราเรียนไปเมื่อครั้งที่หนึ่งนะคะ คือการค้นพบปัญหาแล้วก็ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเนาะ วิธีการแก้ปัญหาสามารถแก้ปัญหาได้หลายวิธีมากเลยนะคะ ซึ่งการดำเนินการแก้ปัญหาตามแนวทางที่เราได้วางเอาไว้ ถ้าพบวิธีที่เหมาะสมกว่า เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น วิธีการลองผิดลองถูก การหาความสัมพันธ์ของข้อมูลซึ่งมีเหตุผลซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็การขจัด ซึ่งวันนี้นะคะ ครูก็จะมายกตัวอย่างให้ดูสองวิธี คือวิธีการลองผิดลองถูกนะคะ อ่ะ วิธีการลองผิดลองถูก แล้วก็วิธีการหาความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการลองผิดลองถูกเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างจากเกมเขาวงกตนะคะ นี่ เกมนี้ให้นักเรียนพากระต่ายออกจากเขาวงกตไปที่ทางออก ทางออกอยู่ตรงนี้นะคะ นี่พาเจ้ากระต่ายน้อยออกไปให้ได้นะคะ เราลองมาดูซิว่ามันจะมีวิธีการที่พาเจ้ากระต่ายน้อยออกไปอ่ะ มีกี่วิธีหรือว่าจะมีวิธีถูกแค่วิธีเดียวเนาะ ซึ่งเราก่อนที่จะไปเจอวิธีถูก เราอาจจะไป ไปเจอทางที่ผิดหรือวิธีที่ผิดก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ ซึ่งเกมเขาวงกตนี้นะคะ เป็นเกมที่ใช้ในการแก้ปัญหาที่ไม่ซับซ้อน นี่ เพราะเป็นการลากเส้นเพื่อหาทางออก เมื่อเจอทางตันก็เปลี่ยนเส้นทางใหม่จนกว่าจะพบทางออกได้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูซิ เราจะพาเจ้ากระต่ายน้อยออกจากเขาวงกตได้อย่างไร อันนี้ครูเขียนเป็นเส้นทางที่หนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูลองเดินซิ พาเจ้ากระต่ายน้อยเดินออกไปนะคะ อ่ะ เดินออกมาฝั่งนี้ ตึ๊ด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  เดินออกมาเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเจอทางออกไหม อ่ะ ตรงนี้เนาะ โอเค เอามา อ่ะ เลยมาตรงนี้ออกไม่ได้เป็นทางตัน อ่ะ แต่มีตรงนี้นะ ลองออกดูซิ ออกได้ไหม ก็ไม่ได้ ฉะนั้นวิธีที่หนึ่งที่เราเลือกเป็นวิธีที่ผิดเนาะ หาทางออกไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีที่สองบ้าง ว่าจะหาทางออกเจอไหม อ่ะ วิธีที่สอง จะหาทางออกเจอไหม อ่ะ มาลองเลยค่ะ วิธีที่สองเนาะ อ่ะ ก็ออกตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ลองเปลี่ยนเส้นทางบ้าง มาฝั่งนี้ดูบ้าง ว่าจะเจอทางออกไหมนะ ตึ๊ดตึ๊ด มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ อ้าว เจอทางออกแล้ว เห็นไหมคะ นี่ เจ้ากระต่ายน้อยออกจากเขาวงกตได้แล้ว ฉะนั้นวิธีที่สอง หรือเส้นทางที่สองที่เราเลือกเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นวิธีการลองผิดลองถูกเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการหาความสัมพันธ์ของข้อมูลบ้าง ว่าเป็นยังไงนะคะ อ่า ให้มาเป็นรูปวงกลมสี่วงนะคะ ตรงนี้ภาพที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เนาะ อ่ะ ให้มาอยู่สี่ภาพนะคะ โจทย์ให้มาสี่ภาพ ภาพหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เนาะ อ่ะ ซึ่งในวงกลมเนี้ยเราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เห็นไหมคะ ในแต่ละวงกลมจะมีอยู่สี่ส่วนเนาะ ทีนี้เราจะหาความสัมพันธ์ของข้อมูลได้อย่างไร อ่ะ อยู่ๆก็มาระบายช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ แล้วภาพสุดท้ายเป็นช่องนี้ แล้วภาพที่สามล่ะ ควรจะเป็นช่องไหนเอ่ย อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูวิธีนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขกำกับลงไปก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนไปทุกภาพเลยนะคะ อืม นี่เขียนไปทุกภาพอย่างนี้เลย เราลองมาดูซิภาพที่หนึ่งเห็นไหมคะ ภาพที่หนึ่งเขาระบายสีในช่องที่หนึ่งอะ เห็นไหม อ่า เขาระบายสีลงไปในช่องที่หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเขียวก่อนเนาะ แป๊บนึง นี่เขาระบายไปในช่องนี้ แล้วภาพที่สองล่ะ เขาระบายในช่องที่เท่าไหร่ เขาก็ระบายในช่องที่สองอ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วเราลองมาดูที่ภาพสุดท้ายสิ เขาก็ไประบายในช่องที่สี่อ่ะ เพราะมันคือภาพที่สี่ ฉะนั้นช่องที่สาม อ่ะ ภาพที่สามเราจะระบายในช่องที่ไหน ก็หนีไม่พ้นเนี่ย ต้องระบายในช่องที่สาม ใช่ไหมคะ เห็นไหมอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ เห็นไหมคะ มันมีความสัมพันธ์กันอ่ะ หรือบางคนอาจจะไม่ต้องใส่หมายเลขก็ได้ มองออกเลย เหมือนเราหมุนลูกบอลเลยค่ะ เนี่ย หนึ่ง แล้วก็มาสอง แล้วก็ไปสาม เนี่ย สี่ เห็นไหมคะ หมุนเป็นวงกลมเลย เห็นไหม อ่า อันนี้ก็เป็นการหาความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะ ทีนี้เรามาดูที่หน้าถัดไปเนาะ หน้าถัดไปก็เป็นขั้นตอนการแก้ปัญหาเหมือนกัน อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะ อืม ขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ อ่า ซึ่งในนี้จะมีภาพอยู่ทั้งหมด เก้า ภาพนะคะ ภาพแรกจะเป็นภาพทำอาหาร ภาพที่สองซักผ้า ภาพที่สามวาดภาพ ภาพที่สี่ล้างมือ ภาพที่ห้าหัวเราะ หกห้องนอน อ่ะ เจ็ดหกล้ม แปดตกใจ เก้ารับประทานอาหาร ทีนี้โจทย์บอกว่าให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูก หน้าภาพที่ต้องทำเป็นขั้นตอนนะคะ อ่ะ เราลองมาดูซิ เราเรียนมาแล้วแหละ ทราบแล้วว่าอันไหนที่ควรทำเป็นขั้นตอนหรือว่าไม่ต้องทำเป็นขั้นตอนเนาะ การทำอาหารแน่นอนมีขั้นตอนอยู่แล้วนะคะ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไปเลย ซักผ้าเราเรียนมาแล้วมีอยู่แปดขั้นตอนใช่ไหมคะ การซักผ้า วาดภาพเราก็ต้องทำเป็นขั้นตอนเหมือนกันนะคะ นี่ ล้างมือ แน่นอนมีขั้นตอนแน่นอน หก ขั้นตอนใช่ไหมคะ หัวเราะเราต้องทำเป็นขั้นตอนไหม ไม่ต้องเนาะ หัวเราะเราก็หัวเราะออกมาเลยนะคะ ง่วงนอนเหมือนกัน ไม่ต้องทำเป็นขั้นตอนนะคะ หกล้มหรือว่าตกใจก็ไม่ต้องมีขั้นตอนเนาะ สุดท้ายรับประทานอาหาร อันนี้ต้องมีขั้นตอนนะคะ ในการรับประทานอาหารเนาะ อ่ะ แสดงว่าภาพที่ต้องทำเป็นขั้นตอนมีอยู่ทั้งหมด อ่า สี่ภาพนะคะ อ่า ซึ่งอันนี้ครูอธิบายไปแล้วแหละว่าอาหารทำอาหารมันเป็นขั้นตอนได้อย่างไร การซักผ้ามันเป็นขั้นตอนได้อย่างไร การล้างมือนักเรียนก็พบในชีวิตประจำวันของนักเรียนอยู่แล้วนะคะ รับประทานอาหารเหมือนกันเนาะ ก็ต้องทำเป็นขั้นตอนนะคะ ทีนี้มาดูตรงตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ยากนิดนึงนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะคะ เป็นการหาความสัมพันธ์ การหาความสัมพันธ์โดยเติมตัวเลขลงในช่องว่างนี่นะคะ อันนี้จะบูรณาการกับกลุ่มสาระคณิตศาสตร์เนาะ คิดเลขเบาๆนะคะวันนี้ อ่า ทีนี้มาดูหัวข้อ สองจุดหนึ่ง อ่ะ การหาความสัมพันธ์จะมีอยู่ สาม ข้อนะคะ สามข้อย่อย นี่ สอง สาม นะคะ ทีนี้ลองมาดูซิ โจทย์ให้ให้มาเนี่ยมีอยู่สี่เหลี่ยมอยู่สี่ช่องเนาะ แต่มีตัวเลขจำนวนอยู่แค่ สาม จำนวน ขาดไปหนึ่งจำนวนตรงนี้นะคะ ข้างหลังนี่ ให้มาจำนวนที่ หนึ่ง หมายเลขหนึ่งเนาะ ให้เลขหนึ่งมา เลขสามมา เลขห้ามา นักเรียนลองสังเกตดูซิ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนอะ หนึ่ง สาม ห้า แล้วอะไรอะที่ขาดหายไปตรงเนี้ย เราควรจะเติมเลขอะไรดีคะ อ่ะ ทีนี้วิธีการ ลองมาดูซิ หนึ่งไปสาม มัน มันห่างกันอยู่เท่าไหร่ หรือว่ามันต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่ อ่ะ ลองนับนิ้วก็ได้ อ่ะ หนึ่งไปสามเนาะ ก็สอง สาม เห็นไหมคะ มันห่างกันอยู่สองใช่ไหม อ่า ห่างกันอยู่สอง เสร็จแล้วสามไปห้า มันห่างกันอยู่เท่าไหร่คะ สี่ ห้า นี่ ห่างกันอยู่สองเหมือนกันเนาะ อ่า ห่างกันอยู่สองเหมือนกันนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ในเมื่อความสัมพันธ์มันมาแบบนี้แล้วอะ สอง สอง ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นสองเหมือนกัน จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เนาะ ฉะนั้น นับไปเลยค่ะ ห้า แล้วก็นับเพิ่มอีกสองก็เป็นหก เจ็ด ฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ เห็นไหม นี่เป็นความสัมพันธ์กัน หรือนักเรียนจะใช้วิธีการบวกกันก็ได้ เนี่ย หนึ่ง บวกกับสองก็จะเท่ากับสาม เนี่ย เห็นไหมคะ หนึ่ง บวกสอง เท่ากับสาม สาม บวกสอง ก็จะเท่ากับห้า ตรงนี้ ห้า บวกสอง ก็จะเท่ากับเจ็ด ตรงนี้ เห็นไหมคะ บวกเพิ่มทีละสอง ทีนี้มาดูซิ ตรงนี้จะบวกเพิ่มทีละเท่าไหร่ ลองดูสิคะ ลองคิดดูซิ จะบวกเพิ่มทีละเท่าไหร่ แปด แปด สิบ แล้วก็สุดท้ายเป็นสิบสี่ อ่ะ อันนี้หายตรงกลาง อ่ะ อันนี้จะให้คิดสักนิดหนึ่งเนาะ แปดไปสิบ นับสิ ยกนิ้วขึ้นมาก็ได้ เก้า สิบ เห็นไหมคะ ห่างกันสองเหมือนเดิม ตรงนี้ เนี่ย ห่างกันสองเหมือนเดิมเนาะ เนี่ย หรือบวกสองใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ ก็จะน่าจะต้องเป็นสองใช่ไหมคะ อ่ะ ลองก่อนสิ สิบ บวกสองก็เป็นสิบสอง จริงไหมอ่ะ มันห่างกันสองจริงไหม มาเช็คที่ตัวสุดท้ายก็ได้ค่ะ เนี่ย สิบสอง บวกสอง เท่ากับอะไรคะ สิบสี่ แสดงว่าอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องเนาะ เห็นไหมคะ ห่างกันทีละสอง สอง สอง หรือว่าบวกเพิ่มสองนั่นเอง นี่ บวกเพิ่มลงไปเลยค่ะ สอง เห็นไหม อ่ะ ต่อไปหัวข้อที่ สองจุดสาม อ่ะ อันนี้ให้มา ห้าจำนวนเนาะ อ่ะ เลขอะไรบ้าง สอง ห้า แปด จุดๆๆ แล้วก็ สิบสี่ อ่ะ มาหาดูซิตรงกล่องของขวัญตรงนี้ มันควรจะเป็นเลขอะไรเอ่ย สอง นับลงซิ สองไปห้าห่างกันเท่าไหร่คะ สาม สี่ ห้า ห่างกันสามใช่ไหม นี่ สาม ลองนับนิ้ว ยกนิ้วขึ้นมานับได้เลยค่ะ ห้าไปแปด ห่างกันเท่าไหร่คะ หก เจ็ด แปด เห็นไหม ห่างกันสาม ตรงนี้ก็คงจะต้องสามแล้วเนาะ เพราะสาม สามมาตลอดแล้ว แปดบวกสามก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด อ่า ไม่มั่นใจ ห่างกันสามจริงไหม เช็คที่ตัวสุดท้ายค่ะ อ่ะ สิบเอ็ดบวกสามก็เท่ากับ สิบสี่ เห็นไหมคะ ฉะนั้นอันนี้เป็นความสัมพันธ์กันมาแล้วนะคะ ก็ถูกต้องเพราะสามารถเช็คได้ เห็นไหมคะ บวกทีละสาม สาม เนาะ สองจุดหนึ่ง เราบวกสองใช่ไหมคะ อ่า บวกเพิ่มทีละสอง สองจุดสอง ก็บวกเพิ่มทีละสองเหมือนกัน สองจุดสาม บวกเพิ่มทีละสามเนาะ อ่า นี่ก็เป็นความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ อืม แบบตัวเลขเนาะ ทีนี้มาดูตรงนี้ อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบรูปภาพบ้างนะคะ นี่ให้นักเรียนดูว่ารูปภาพหายที่หายไปเป็นรูปอะไรนะคะ ทีนี้ลองมาดูที่ของข้อ สามจุดหนึ่ง เนาะ อ่ะ เห็นไหมคะ สังเกตที่เนี่ย ปลายของ ของรูปภาพที่มันหันไปเนาะ ลองสังเกตดูซิมันหันไปในทิศทางไหน ภาพที่หนึ่ง หันไปฝั่งขวาใช่ไหมคะ ภาพที่สอง เขาหันลงข้างล่าง ภาพที่สามอะไรเอ่ยไม่รู้ จุดๆๆไว้ก่อน อ่ะ ภาพที่สี่ เขาขึ้นบน นี่เขาหันขึ้นบนอ่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ขวาลงล่าง เสร็จแล้วอันเนี้ยก็ต้องเป็นอะไรคะ ซ้ายใช่ไหม เนี่ย ชี้มาฝั่งซ้ายแล้วก็ขึ้นฝั่งบนใช่ไหม ฉะนั้นภาพตรงนี้ก็จะเป็นรูปนี้เลย นี่ นี่ อ่า เนี่ย เขาจะชี้ไปฝั่งซ้ายมือ อ่า ทีนี้มาดูที่หัวข้อ ข้อ สามจุดสอง บ้าง อ่า สามจุดสอง ให้สี่เหลี่ยมมา นี่ สี่เหลี่ยมดวงยาวเนาะ แต่แบ่งช่องเป็นสามช่อง อันนี้ลักษณะเหมือนรูป อ่า วงกลมเลยเนาะ รูปวงกลมที่แบ่งเป็นสี่ช่องเนาะ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แบ่งเป็นสามช่องใช่ไหมคะ อ่ะ ลองเติมใช้เทคนิคเหมือนที่เราทำกับรูปวงกลมเลยเมื่อกี้ เติมตัวเลขลงไปสิ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน เห็นไหม ในนี้เขาระบายรูปทั้งสามช่องเลย ภาพที่หนึ่งเขาระบายสีทั้งสามช่องเลย เนี่ย ระบายเต็มเลย อันนี้เขาระบายแค่ช่องหนึ่งกับช่องสอง เห็นไหมคะ มันลดลง ภาพที่สามเขาระบายแค่ช่องหนึ่ง แสดงว่าภาพสุดท้ายต้องระบายไหม ไม่ต้องระบายนะคะ ภาพสุดท้ายก็จะเป็นแค่สามช่องปกติ ที่ไม่มีการระบายสีก็จะออกมาเป็นรูปนี้เลยเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูที่หัวข้อ ข้อ สามจุดสาม บ้าง อืม ภาพที่หนึ่ง เป็นภาพสามเหลี่ยม อืม สามเหลี่ยม ทุกคนรู้จักแน่นอนเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วค่ะ สามเหลี่ยม นี่ภาพสี่เหลี่ยม อันนี้ภาพอะไรล่ะครู ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตามันเลย ลองนับดูซินักเรียน มันมีเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สีอื่นบ้างดีกว่า สีนี้ไม่ ไม่ค่อยสวยเลย อ่ะ สีฟ้าบ้าง อ่ะ ลองนับดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหม ภาพเนี้ยคือภาพห้าเหลี่ยม อันเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ต้องนับก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันคือสี่เหลี่ยม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่เห็นไหม สามเหลี่ยม เห็นไหมตัวเลขเรียงกันเลย สาม สี่ ห้า อันนี้จะเป็นภาพอะไรไปไม่ได้นอกจากภาพหกเหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่า เป็นภาพหกเหลี่ยม อ่ะ ฉะนั้นเราก็วาดไปเลยค่ะ ภาพหกเหลี่ยม อืม ภาพหกเหลี่ยมนะคะ อ่า วาดแบบนี้นะ บอกเทคนิคการวาดภาพหกเหลี่ยม ทำแบบนี้ก่อน อืม อ่า เสร็จแล้วเรียนขีดเส้นตรงตรงนี้ นี่บางคนวาดหกเหลี่ยมไม่เป็น อ่า เห็นไหมคะ หกตรงไหนนับดูซิ หกชิงไหมครู อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ ครบแล้ว ภาพหกเหลี่ยมเนาะ แต่นี้นักเรียนไม่ต้องใส่จุดแบบนี้ให้ครูนะคะ นี่สาธิตนับให้ดูเฉยๆ ก็จะออกมาเป็นภาพนี้เลยเนาะ อ่ะ ตรงนี้น่าจะเข้าใจกันละ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อสี่ใหญ่นะคะ สัปดาห์นี้ครั้งที่สองเนาะ อ่ะ เนื้อหาเยอะนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูที่หน้านี้เนาะ อ่ะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนสังเกตบัตรคำ อ่ะ ให้บัตรคำมานะคะ ให้นักเรียนสังเกตบัตรคำ แล้วตอบคำถาม ถ้านักเรียนพบว่าในห้องของนักเรียนมีกลิ่นจากขยะ นักเรียนคิดว่าขยะชนิดใดบ้าง ควรนำไปทิ้งในถังข้างนอกห้องเรียนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูซิ ห้องเรียนมีเศษอาหารอะไรอยู่บ้าง นี่ มีเลย มีเศษดินสอ มีกลิ่นไหม ลองนึกดูซิ เศษอาหาร เศษยางลบ เศษกระดาษ ขวดน้ำ ถุงพลาสติก อ่า อะไรที่มีกลิ่นให้นำ ให้เรานำออกไปทิ้งข้างนอกใช่ไหมคะ ดินสอแน่นอนไม่มีกลิ่น เศษอาหารมีกลิ่นนะคะ อ่า บางคนพกมาใส่ในกระเป๋านักเรียนเนาะ แอบครูมากินในห้องเรียนนะคะ อ่า มีเศษอาหารมีกลิ่นนะคะ ติ๊กถูกลงไปเลย ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปข้างหน้าเลยนะคะ เศษอาหารมีกลิ่นควรนำออกไปทิ้งข้างนอกห้องเนาะ เศษยางลบไม่มี เศษกระดาษก็ไม่มีกลิ่น ขวดน้ำก็ไม่มีกลิ่นเนาะ ถุงพลาสติกก็ไม่มีกลิ่นนะคะ แสดงว่าสิ่งที่เราต้องนำออกไปทิ้งข้างนอกห้องเรียนนะคะ ก็คือเศษอาหารนั่นเองเนาะ นำไปทิ้งในถังนะคะ ไม่ใช่โยนทิ้งข้างๆหน้าต่างนะคะ อ่า เศษอาหารเราควรนำออกไปเนาะ ที่นี้มาดูที่ข้อห้าใหญ่นะคะ ตรงนี้ ห้าใหญ่เนาะ ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการนำขยะไปทิ้ง อืม เรียงลำดับขั้นตอนนะคะ การนำขยะไปทิ้งข้างนอกห้องเรียน โดยให้นักเรียนเติมหมายเลขหน้ารูปภาพ สี่รูปภาพตรงนี้นะคะ เนี่ย เติมหมายเลขให้ถูกต้องว่าอันไหนควรทำเป็นขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่ะ ทีนี้ลองมาดูอันไหนเราควรทำเป็นอันดับแรก อันดับแรกเราควรจะสวมถุงมือก่อนเนาะ อ่ะ สวมถุงมือให้เรียบร้อยก่อน อันดับที่สองก็คือกวาดเศษอาหารลงไปในถุงพลาสติก ถุงดำเนาะ ให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สามก็มัดถุงให้เรียบร้อยแล้วก็ถือออกไป ขั้นตอนที่สี่นี่สุดท้ายทิ้งขยะลงในถังให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้มีตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นความรู้ให้นักเรียนเนาะ อ่ะ ลองมาดูซิประเภทหรือว่าการทิ้งขยะนะคะ ให้ถูกถัง นักเรียนมาดูในนี้มีถังขยะอยู่สี่ถังนะคะ ถังแรกเป็นสีน้ำเงิน เนี่ย หนึ่ง สองสีแดง สามสีเขียว สี่สีเหลืองนะคะ อ่ะ สีน้ำเงินจะเป็นขยะทั่วไปนะ ทิ้งให้ถูก สีแดงเป็นขยะอันตราย ขยะที่มีสารเคมีหรือว่าก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเรา สี่คือขยะเปียกนะคะ นี่ทิ้งให้ถูกถัง ต่อไปอันที่สุดท้ายอันที่สี่คือขยะรีไซเคิล เช่นขวดน้ำใช่ไหมคะ ที่เราสามารถนำไปรีไซเคิลได้ ก็ให้นักเรียนทิ้งขยะให้ถูกถังด้วยนะคะ สังเกตจากสีก็ได้เนาะ ถ้าเรา อ่า สังเกตการทิ้งสีนะคะ ทิ้งให้ถูกสีเนาะ ขยะไหนควรทิ้งในถังสีไหนนะคะ อ่า ทีนี้มาดู อ่ะ จบแล้ว <laughs> เนื้อหาจบแล้วนะคะ มาดูที่การบ้าน การบ้านจะมีสามหัวข้อใหญ่นะ นี่ หนึ่ง สอง แล้วก็สามหัวข้อใหญ่นะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์นี้ลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะ ถ้าสามารถทำในหนึ่งแผ่นได้ก็ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิม มีชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เหมือนเดิมให้เรียบร้อยนะคะ อ่า มีข้อหนึ่งใหญ่เนาะ อ่ะ สมมุตินักเรียนที่สามารถทำในหนึ่งแผ่นได้ นะคะ กระดาษของนักเรียนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นักเรียนเขียนหัวข้อลงไปก่อนนะคะว่าการบ้านเนาะ อ่ะ การบ้านตรงนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วข้อหนึ่งใหญ่มันจะเป็นภาพวงกลมใช่ไหมคะ สีภาพ นักเรียนก็วาดลงไปเลย สีภาพนะคะ นี่ วงกลมสีภาพ อืม วาดลงไปเลย เสร็จแล้วนักเรียนก็ ขีดเส้นเนาะ มีเส้นอยู่ตรงกลางนะคะ โอเค อ่ะ นักเรียนก็ระบายสีตามที่โจทย์ครูให้ แล้วทีนี้คำถามก็จะเป็นอยู่ในภาพที่สามใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตอบไป อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเนาะ เสร็จแล้วเมื่อเสร็จหนึ่งข้ออย่างนี้แล้ว ให้นักเรียนขีดเส้นคั่นแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ ยาวไปเลย นี่ ขีดเส้นคั่น ก็จะเป็นข้อต่อไปใช่ไหมคะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นหนึ่งใหญ่นะคะ เขียนเลขกำกับให้เนาะ เป็นข้อหนึ่งใหญ่ อันนี้เป็นข้อสองใหญ่ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะเป็น ข้อ สองจุดหนึ่ง นักเรียนก็เขียนโจทย์ลงไปเลยค่ะ สองจุดสอง สองจุดสาม นะคะ ก็เขียนโจทย์ลงไป สองจุดหนึ่ง โจทย์ว่าอะไรคะ หนึ่ง สาม ห้า อ่ะ นักเรียนนี้นักเรียนก็ตอบไป สองจุดสอง ก็เขียนโจทย์ไป สองจุดสาม ก็เขียนโจทย์ไปนะคะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นคั่นเหมือนเดิม อ่ะ ขีดเส้นขั้นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วข้อสามใหญ่ สามใหญ่ให้ทำอะไรคะ วาดภาพใช่ไหม อ่ะ ก็เป็น สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม นักเรียนก็วาดภาพไปนะคะ มีอยู่ตามโจทย์ที่ครูให้เลย เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของตัวเองไว้ข้างล่างให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ชื่อ ถ้าใครที่ทำในหนึ่งแผ่นไม่พอ ก็อนุญาตให้ทำเป็นสองแผ่นได้นะคะ แต่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ก็ต้องเขียนทั้งสองแผ่น แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาทั้งสองแผ่นนะคะ นี่ชื่อ นามสกุล อ่ะ เขียนลงไปเลยข้างล่าง แสดงความเป็นเจ้าของ เดี๋ยวไม่มีคะแนนนะคะ ชั้น อ่า เลขที่ นี่ตามนี้เลย นะคะ อ่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอกสารครูจะแนบไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็การส่งงานนักเรียนก็ส่งในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราก็พบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ